ให้ชมพระปิดตาเก่าสักหนึ่งองค์ครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ สีแดงๆคือ โฟมนะครับที่ หลุดล่นมาจากกรอบพระนะครับ ด้านหลังนะครับ ครับ องค์นี้เป็น เทหล่อทีละองค์นะครับ ตามความเข้าใจผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อ แก่ทองคำนะครับ เพราะถ้าส่องดูด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นเป็นสีเหลืองทองนะครับ แต่ถ้าดู ไม่ใช้กล้องส่องจะเห็นเป็นสีออกขาวๆครับ เดี๋ยวลองลงกล้องดูนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ออกไปทางแก่เป็นทองนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ เอาความแห้งกรังครับ แต่อายุนะครับ ก็ ยังไม่ทราบที่นะครับแต่ได้ความเก่า ก็ได้ เนื้อหาโลหะดีนะครับ มีรอยช่อด้านล่างนะครับ ครับก็ ประมาณนี้ใครรู้ที่ก็ช่วยบอกด้วยก็ดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ